สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ Yuk Thai จะพา มาชม บรรยากาศยามเย็นนะคะเพื่อนๆฟังเสียง ธรรมชาติจากนกนะคะเสียงจกเจ๊กจกเจ๊กเลยนะคะ ที่ จัมโปนะคะท่าเรือจัมโป Jumbo นะคะเพื่อนๆ พระอาทิตย์ เมฆกำลังบังพระอาทิตย์เลยนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศออกเงียบเหงานะคะฟังเสียงธรรมชาติไปด้วยนะ เสียงนกร้องนะคะธรรมชาติจาก เสียงนกนะคะเพื่อนๆ ย้อนแสงหน่อยนะคะเพื่อนๆ ฟังเสียง นกไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นท่าเรือ จัมโบ้นะคะเพื่อนๆ ชมบรรยากาศนะคะ ฟัง เสียง นกเอี้ยง ร้องไปด้วยนะคะ ท่าเรือเงียบ เขาปิดแล้วนะคะเพื่อนๆท่าเรือเป็นท่าเรือเก่านะคะ ฟังเสียงนกไว้ด้วย เห็นไหมเพื่อนๆได้ยินไหมคะ ธรรมชาติยามเย็น เนี่ยเสียงนกเอี้ยง นกเอี้ยงพากัน เห็นไหมเพื่อนๆพามากินลูกปาล์มนะคะเพื่อนๆ เอียงต่างชวนเพื่อนๆมา เรียกใหญ่เลยนกเอี้ยงเรียกใหญ่เลย เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม ได้ยินไหมเพื่อนๆฟังเสียง ธรรมชาติ เสียงนกนะคะ เรียกเพื่อนมา ช่วยกินกินจนเกลี้ยงชอบ บินไปแล้วบินแล้วบินแล้วเห็นไหมเพื่อนๆ นี่เอียงโครงสีดำนะคะ เอียง เอียงดำนะคะ นี่ต้นปาล์มทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ Yuk Thai พามาแล้วบรรยากาศยามเย็นนะคะ ฟังเสียงธรรมชาติ เนี่ย นกเอี้ยง ฟังเสียงนกไว้นะคะเพื่อนๆ เงียบบรรยากาศเงียบ เริ่ม มีหมอกนะคะ นกขึ้นไปเกาะบนยอดเลยนะคะเพื่อนๆบรรยากาศออกเงียบๆมาเดินเลาะจัมโบ้นะคะท่าเรือจัมโบ้นะคะบรรยากาศยามเย็นนะคะเพื่อนๆ ฟังเสียงนกที่ท่าเรือ เอียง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  ท่าเรือจัมโบ้ ชมวิวรอบๆ เสียง นกก็กลัว กลัวคนเหมือนกันนะ ตรงนี้ก็มีต้นมะเดื่อนะเดี๋ยว ต้นมะเดื่อ นกก็พามากินมะเดื่อกินลูกปาล์มนะคะเพื่อนๆ แถวนี้เป็นย่าน อู่ต่อเรือนะคะ บรรยากาศยามเย็นมาเดินเลาะ แถวจัมโบ้ท่าเรือ จัมโบ้นะคะเพื่อนๆชมบรรยากาศฟังเสียงนก เสียงธรรมชาติ ตรงนี้ก็เป็นสวนสาธารณะนะคะ สำหรับนั่งเล่น ชมบรรยากาศรอบๆชมวิวรอบๆไปนะคะเพื่อนๆ ตึก ฝนโปรยลงมาแล้วนะคะเพื่อนๆ
有啲落雨啊！
ฝนโปรยลงมาแล้วเพื่อนๆใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะเพื่อนๆจะเข้าฤดูร้อน Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆทำคลิปปังๆกันทุกๆท่านนะคะ ขอลงคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ